ดูน้ำหนักนะคะ คนไข้หายใจเป็นหลัก ดึง เกี่ยวลงข้างล่างเลยนะ โยกมา
บน
เห็นวางมือไหมคะ วางมืออย่างนี้นะคะ ตาม โยก ถึงเอวปุ๊บ โยกเอวก่อน โยกลงมาถึงข้างล่างเลย
ขอน้ำมันหน่อยค่ะ
นะคะ ปึ๊บ
ขัดแห้งแสบอยู่นะคะ
ปึ๊บ
อืม นี่
ถ้านวดท้องธรรมดานะคะ เราสามารถใช้ยาหม่องช่วยได้นะ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นการนวดโกยมดลูกนะคะ มันก็จะอยู่ใกล้จุมุจิมินะคะ แล้วก็อย่าไปใส่แสบๆนะ มันจะเย็น <laughs> มันจะมีอาการระคายเคือง <laughs> นะ โอเค
นี่เริ่มใหม่อะ
แค่โกยธรรมดานะคะ โกยธรรมดา คลี่ใบพัดนะคะหมุน
อันนี้โกยอะไรจาน
โกยท้องค่ะ
คลายกล้ามเนื้อหน้า
อืม
คลาย
ท้องค่ะ
คลายกล้ามเนื้อ
คลายเอ่อ
อืม
คลายกล้ามเนื้อธรรมดาก่อน
หน้าท้อง
อืม
ได้หมดกดไหลย้อน
หมุนฝานะหมุนเวียนฝา
พอมาถึงตรงนี้นะคะ
อืม
ตีใบพัดมือเข้า
สไลด์โค้ง
สไลด์โค้งตามกระดูกนะคะ
อืม อาจารย์คะเมื่อกี้นวดตรงนั้นเลยตรงนี้ค่ะ
อย่างนี้มดลูกหย่อนก็ได้
กระเพาะปัสสาวะเลยนะคะ วิธีการดู ดูตรวจดูกระเพาะปัสสาวะอันดับแรก
มีปวด
อันนี้ยังไม่กดจุดสัญญาณนะคะ แล้วเราก็คลี่ใบพัดนะ คลี่ปึ๊บ หมุนตัว คลี่ใบพัด โกยเข้า
อืม
สัญญาณห้า แล้วก็มาสัญญาณหก เอาให้ถึงหกก่อนเลย
ถ้าจะตรวจตรวจได้นะคะ
หกแล้วเก็บเลย
เพราะว่า เพราะว่า
อ่ะดูนะคะต่อนะ
เปิดลมใช่ไหม
ใช่
คะ ปึ๊บ
ต้องบอกบอกลูกค้าก่อน
มันไม่โล่ง
อืม ใช่
จะตดตดได้จะเลยเลยได้นะคะ
อันนี้น้ำหนักประมาณสองกิโลนะ
อืม นี่นะคะ เสร็จแล้วเราขยี้ ของผืนนะคะ
ลูกค้าต้องไม่ต้านมือแล้วด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ
ห้ามเก๊กอะ
ห้ามเกร็ง
ห้ามเก๊ก ห้ามเก่งไม่ห้ามเก๊ก
ท้องโล่งเลย
กล่อมนะคะ กล่อมท้อง
กินข้าวได้เยอะ
มีไฟในตัวเอง
ถ้าเราไม่มีอาหารทุกเช้าเลย
ไฟของเราเอง
อืม
เช้าเช้าอ่ะมันจะดีมาก
จริงนะเนี่ย
ตอนนี้อาหารสลายแล้ว
ใช่
ดี
อาหารที่เป็นก้อนอะ
โอ้ดันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
หนักๆท้องหนักๆท้องก็สบาย